สวัสดีครับแล้ววันนี้คุณอยู่กับเคนนะครับ ตอนนี้ทีมเราเนี่ยก็มา เรียกว่าอะไรได้รับเชิญเนาะมาที่งาน DinoLab นะครับ ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยที่ทาง ทีมงานได้เชิญพวกเรามานะครับ นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่เราเห็น
นี่เขามาต้อนรับแขก
ต้อนรับแขกเนาะ
ต้อนรับแขกไตรเซราทอปส์นะครับ
อืม ใช่ครับไทรเซราทอปส์ฮอริดัสเปล่า ฮอริดัส
น่าจะฮอลิดัสนะครับ เขาตั้งมาเชียวเนาะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยฮะ
น่ารัก
โอ้โห รถไฟแบบมินิมอล
แบบมินิมอล
จากรถไฟอำนาจรัฐว่ะไปกูตรงเนี้ย
รถไฟมินิมอล <laughs> นี่ อ้าวนี่มันบูนี่นะ
รู้ไม่เรียนแล้ว
โลโลโล
หรือโซโลฟากันหรือโซโลฟากัน
โลโล เฮ้ยเดี๋ยวเห็นมันตอนหน้าปากเมื่อกี้ป่ะ มันหน้าปากกว้างอยู่นะตาม paper อยู่นะ
เออ
เดี๋ยวดูมันหน้าปากดูนี่ดูมันหน้าปากนี่
พี่เคน มือมันไม่หักนะพี่เคน
เออเนี่ย
มือมันไม่หัก
ทำไปเล่นไป
ดูนี่ใช้ได้อยู่
ทำไปเล่นไปเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย ไอเรียนไปด้วย
ตอนนี้ครับเราอยู่กับ นี่มัมเมนชิซอรัสนะครับ ตัวนี้ เป็นไดโนเสาร์จีนตัวโปรดของผมเลยนะครับ คอยาวมาก มาเมนชีนี่ก็จะเป็นซอโลพอดนะครับขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้มาในสเกล น่าจะ1:5นะครับ ของจริงยาวกว่านี้ได้อีกนะครับ
โอเค
นายครับไผ่โชว์ skill สิ
I am not remotely interested in that dinosaur.
เฮ้ยถูก แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
No.
แล้วคือเลือกตัวยากด้วยนะ <laughs> เออ ได้แล้ว
มันไม่มีเหล็กแล้วตรงนี้
<laughs>
โอ้ย my god มันไม่มีเหล็กแล้ว
เย่ ได้แล้วแหละ
เออ ได้แล้วแหละ
เรียบร้อย <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ก็ตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าง่ายนะ
ตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะครับ
ตัวนี้ชิ้นส่วนเยอะอยู่นะครับ
ชิ้นส่วนเยอะ
เนี่ยเอานี่ก่อน
ห่างตรงนั้นเลย
หาง ไอ้นี่มันใช่ป่าวะเออเคยไม่มีเพิ่มแล้วมั้ง
เออ อันนี้ขาหลัง
นี่ขาหลังอยู่นี่ไผ่นี่นะ
นั่นสะโพก
สะโพกนะ
ไปครับไปไดโนเสาร์ anatomy
สออะไรตรงนี้
นี่อยู่นี่พี่เคนอันนี้อยู่นี่ ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้มันเหนียวจังเลยอะทำไมมันเหนียว
เหนียวเหนียว
เหนียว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 
นี่ โอ้วะ ไม่ใช่ละ
You really see that นะอันนี้ขาหลัง
ไม่ อันนี้ขาหลังนี่ ตรงนี้ โคตรบาด
ฟัน
อ๋อนี่ไงก็หาอยู่ขาหน้าแม่งไปไหน
You is that it?
นี่ไง
เย้
ครบแล้ว นี่แต่ว่าเมื่อกี้มีสายพันธุ์ใหม่นะครับพี่เคนเดี๋ยวเอาให้ดู นี่แบบนี้
ทดลองอุ้มไดโนเสาร์ครับ แพคีเซฟาโลซอรัส ไอ้ นี่นะครับคือช่องเรา ชื่อช่องเราชื่อ Dino Digger นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ขาดไม่ได้ที่เราจะทำ สิ่งนี้ครับ
นะครับไปเลยครับมีผู้ช่วยแล้วครับน่าเอาผู้ช่วยไปไหนแล้ว
ฟันแล้วฟันแล้วฟันแล้ว
ไม่ใช่ฟันนี่นะ
เอา
ปะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะฟันนะฟันนะ
นั่นน่ะต้องเป็นฟันไง
ทำไมฟันมันวางตัวนอนอย่างนี้
น่าจะโดนบี้จนฟันเหยินละ
อ๋อ อะไรนะ
โดนบี้ไงชั้นหิน โดนชั้นหินเขาโดนชั้นหิน
เออ เอา
ดัน
มีกี่ซี่มีกี่ซี่
หนึ่งซี่ครับ
อ๋อ โดน ตีเล็กตัวนี้โดนซัดหน้ามาฟันหลุดหมดปากเลยซี่เดียวครับ
โอ
ส่วนตัวคือมีลูกเล่นเยอะมากครับผมแล้วก็หุ่นก็ไม่แย่เลยครับผม แล้วก็ มีการ ชอบที่แบบมีพวก exercise ให้กับพวกเด็กๆเนาะที่เป็นแบบว่าพวกหุ่นมาต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางช่อง Mr. DinoDigger 70,000 กว่าคน แล้วก็ทางช่อง ผ่านของ Facebook ไดโนเสาร์เล่าแบบไทยๆอีก 50,000 กว่าคนนะครับ ก็ขอติดตามใครที่แวะเวียนผ่านมาใน ขออภัยครับขอเชิญชวนให้ผู้ติดตามที่แวะเวียนผ่านมานะครับ บริเวณไอคอนสยามก็อย่าลืมแวะมาดูที่งาน DinoLab ด้วยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมแล้วก็หุ่นไดโนเสาร์มากมายให้มาถ่ายรูปมาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เดินออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับครบถ้วน นะครับ คือ ความรู้สึกเรานะเราก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบูธแล้วนะครับ ว่าคือเราโดยรวมก็ประทับใจนะครับ
ครับใช่
มันมีมากกว่าที่คิดตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ ไดโนเสาร์ยืนโมเดลเออมันมีมากกว่านั้นนะ
อืมมันมีมากกว่านั้นมันมีมากกว่านั้น
แบบมีกิจกรรมทั้งแบบให้ต่อจิ๊กซอว์ไดโนเสาร์มีกิจกรรมขุดไดโนเสาร์นะครับซึ่งไซส์เท่าของจริงเลยหลาย ๆ ตัวเลยนะครับแล้วก็
มีลูกเล่นเยอะมากนะครับมีลูกเล่นเยอะมากเลย งานนี้แนะนำให้ลองมาดู
ใช่แล้วมีกิจกรรมมีการแสดงโชว์ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แถวไอคอนสยามในช่วงนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่งาน DinoLab ด้วยนะครับ อยู่ที่ชั้น 6 นะครับมาเดี๋ยวมา กันเยอะๆนะครับทุกคน โอเค bye บ๊ายบาย
ครับ